ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้อยู่ๆก็มีแฮกเกอร์ครับเจาะระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลสระบุรีและเรียกค่าไถ่ หกหมื่นสามพัน ล้าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจะไปพูดถึงเรื่องเอ่อกบฏ ในกบฏ สิบหก คนของพรรคประชาธิปัตย์
อะไรนะพี่ติ่งเรียกค่าไถ่หกหมื่นล้าน
ใช่ใช่ใช่เขาเรียก ransomware ใช่ไหมที่ถูกส่งเข้ามาเพื่อล็อกไฟล์ของโรงพยาบาลสระบุรีแล้วก็เรียกค่าไถ่อันนี้ไม่ใช่อันแรก คือในจักรวาลของมัลแวร์เนี่ยมันมี ransomware มี Trojan Horse แล้วก็มีไวรัสแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ไวรัสไวรัสมันเข้าไปแล้วมันทำลายระบบแต่อันนี้มันไปล็อกไฟล์เขามันทำให้เขาทำงานไม่ได้ประวัติคนไข้การสั่งยาผลเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ หลายๆอย่างของโรงพยาบาลทำงานไม่ได้มันทำให้โรงพยาบาลทำงานช้าและเรียกร้องค่าไถ่
ประเด็นคือเรียกค่าไถ่สูงขนาดนี้นึกยังไงไปโจมตีโรงพยาบาลรัฐบาล
ก็อันนี้ผมถึงบอกว่าแฮกเกอร์มันเป็นยาอ่อนไงโรงพยาบาลสระบุรีทั้งโรงพยาบาลเนี่ยงบประมาณรายปีปีละหกสิบสามล้านบาทจะเอาที่ไหนไปจ่ายมึงหกหมื่นล้านบ้ามันจ่ายไม่ได้ถ้ามันจ่ายเป็นผักบุ้งได้เนี่ยเขาจ่ายให้มึงแล้วมันจ่ายไม่ได้มันต้องเป็นแฮกเกอร์มันเป็นยาอ่อน อาจจะเป็นเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยระบบ firewall ระบบป้องกันคอมพิวเตอร์มันอาจจะไม่แข็งแรงแล้วมันอาจจะมีคนเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปใช้ไปเชื่อมต่อกับระบบภายในมันทำให้ แฮกเกอร์มันเข้าสู่ระบบรัฐบาลได้ง่ายและเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดที่เมืองไทยในเมืองนอกก็เกิดมากเพราะว่า ransomware เนี่ยตัวนี้นะเป็นตัวที่ถูกใช้โจมตีที่โรงพยาบาลแคนซัสซิตี้คุณจะเห็นว่าเขาจะเรียกค่าไถ่ที่นี่แล้วก็บริษัทแคนนอนก็เคยโดนโจมตีบริษัทกามินก็เคยโดนโจมตี แต่ว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเขามีเงินจ่ายค่าไถ่หลายที่จ่ายค่าไถ่ในโรงพยาบาลแคนซัสซิตี้จ่ายค่าไถ่แล้วมันยังไม่พอยังขอเรียกร้องเพิ่มอีกยังไม่ล็อกไฟล์อีกอย่างนี้ก็มี
แต่เดี๋ยวนี้ก็เดือดร้อนนะคือต่อให้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็เหอะพี่ติ่งอะไรอะไรมันก็อยู่ในออนไลน์หมดแล้วอะเดี๋ยวนี้
ถูกต้องครับทุกอย่างอยู่ในออนไลน์คุณเห็นเมื่อวานนี้โรงพยาบาลสระบุรีแทบจะเป็นอัมพาตเลย
อืม
หมอก็ตรวจคนไข้ไม่ได้เพราะประวัติคนไข้อยู่ในคอมหมดเลยการสั่งยาจ่ายยาผลเอ็กซเรย์ทุกคนต้องถือฟิล์มมาเองต้องเอาซองยามาต้องเอาอะไรมาแล้วมันทำให้โรงพยาบาลแทบจะเป็นอัมพาตแต่ขอโทษครับในระบบออนไลน์ของเมืองไทยมันก็มีข้อบกพร่อง ที่แฮกเกอร์ไม่รู้คือออนไลน์บ้านเราเขาเรียกว่าใช้ได้เป็นจุดๆไป คุณจะเห็นว่าเวลาสมมุติว่าผมอยู่โรงผมอยู่ผมเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสระบุรีวันหนึ่งผมต้องย้ายไปอยู่โรงพยาบาลปราจีนบุรีระบบออนไลน์ที่คุณบอกว่าแหมมีประสิทธิภาพเหลือเกินโรงพยาบาลโดนเขาเจาะเนี่ยนะครับขอโทษทีนะครับเปลี่ยนโรงพยาบาลทียังต้องวิ่งไปขอใบส่งตัวไม่ต่ำกว่าแปดครั้งครับเอางี้ก่อนดีกว่าถ้าระบบออนไลน์ของโรงพยาบาลรัฐนะมัน work จริงๆนะเลิกให้คนไข้ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนเสียทีเถิดมีชิปไปทำไม
อีกเรื่องหนึ่งนี่มันเรื่องอะไรพี่ติ่งกบฏในกบฏอีก
กบฏ กบฏซ้อนกบฏ เขาเรียกว่าอะไรฝันในฝันวิทยา <laughs> ซ้อนกันไปซ้อนกันมาเละเทะเลยกับ Inception ประเด็นก็คือสสพรรคประชาธิปัตย์สิบหกคนมาร่วมลงชื่อกับก้าวไกลเพื่อปลดล็อกปิดสวิตช์สวสองร้อยห้าสิบคนเกิดเป็นกระแสข่าวขึ้นเลยเก้าสิบแปดคนเนี่ยโดนกดดันจากวิปรัฐบาลวิปรัฐบาลออกมาแถลงเองนะว่ารัฐบาล ไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้คุณเห็นไหมวันนี้โอ้โหถอนชื่อกันสิบแปดรายนำโดยสสประชาธิปัตย์นั่นแหละสิบเอ็ดคนกบฏซ้อนกบฏถอยออกมาจากการถอนชื่อและที่สำคัญนะครับพี่เต้ที่พูดเหลือเกินว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะพี่เต้แทบจะถอนคนแรกเลยครับ <laughs> หวังไม่ได้เลยมงคลกิจเนี่ย
เพราะฉะนั้นความหวังตอนนี้ก็เลยเทไปที่การแท็กทีมของเพื่อไทยกับก้าวไกล
ครับผม เพื่อไทยเขาก็เลยกวักมือเรียกพรรคก้าวไกลว่าหลังจากผิดหวังสองครั้งก้าวไกลผิดหวังครั้งแรกที่เพื่อไทยไม่ร่วมแก้สวด้วยผิดหวังครั้งที่สองโดนกบฏประชาธิปัตย์หลอกและถอนตัวออกกำลังจะโดนครั้งที่สามเพื่อไทยบอกว่ามานี่มาแท็กทีมกันแล้วแก้สี่เรื่องเลยสี่ญัตติ แก้ไม่ให้อำนาจสวคงอยู่แก้ไม่ให้มีสวเลยแก้ให้คำสั่งคสช.เป็นอัมพาตใช้งานไม่ได้แล้วก็แก้บัตรเลือกตั้งให้กลับไปสองใบเลือกตั้งแบบระบบเขตและก็ระบบบัญชีรายชื่อเหมือนเดิม เสนอวันนี้คุณชวนก็จะรับบ่ายนี้แล้วก็เข้ายติได้พอดี
คือความหวังมันก็ยังดูไม่ชัดเจนแต่ว่าหลายคนก็บอกอะไรๆมันก็มีจุดเปลี่ยนสวสองร้อยห้าสิบนี่จุดเปลี่ยนอยู่ไหนคะ
คุณจะเห็นวันนี้นะครับว่ายติแก้ปัญหาสวเนี่ยนะวินาทีสุดท้ายของวันนี้เลยนะจะยื่นยติต้องยื่นไปในวันนี้นะก่อนจะหมดสมัยประชุมนะ แต่ว่าดูแล้วแนวโน้มว่ารัฐบาล ไม่เห็นด้วยกับการแก้แล้วไม่สนใจแล้วคุณเห็นว่าสวที่ทำท่าทำทางคึกคักนะหายไปแล้วครับคุณคำนูนหายไปแล้วครับคุณวันชัยหายไปแล้วครับกบฏประชาธิปัตย์ที่คึกคักอยากแก้สวไปครับถอยปุเลงปุเลงไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลเพราะฉะนั้นรัฐบาลส่งสัญญาณชัดเจนว่าสวคงไม่แตะสวสองร้อยห้าสิบคนจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ม็อบวันที่สิบเก้า ถ้าม็อบวันที่สิบเก้ามาเป็นแสนคนแล้วตะโกนว่าไม่เอาสวนั่นแหละครับจุดเปลี่ยน มีแค่นั้นแหละครับที่จะเป็นจุดเปลี่ยนได้